หมอหมายแจ่มไก่ไทยครับ คือเวลาผมลงคลิปเมนูเด็ดแถวๆนี้ แถวท่าเรือท่ามะกากาญจนบุรีเนี่ย จะมีร้านข้าวต้มอยู่ร้านหนึ่งที่คนแถวนี้เขาจะชอบมาเมนว่า อยากให้มาลองร้านนี้โคตรทีเด็ด แล้วพอผมมาถึงช่วงเย็นๆยังตั้งร้านไม่เสร็จคนยืนรอเต็มแล้ว ไอเราก็มายืนรอต่อคิวเลยดูลาดเลาว่าเขาชอบสั่งอะไรกัน จากที่เห็นก็คือส่วนใหญ่คือสั่งกลับบ้านแปลว่าเป็นคนแถวนี้จริงๆอะเนี่ย แล้วผมก็จดตามโพยที่เขาสั่งกันเลย และนี่คือพระเอกของคลิปนี้ครับ ไก่เหลืองสับอันนี้จานละหนึ่งร้อยบาทถ้วน ใช้ตะเกียบคีบลงไปหนึ่งคีบ แล้วจิ้มลงไปในน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวพริก แล้วก็เอาเข้าปากอื้อหือคุณสุดยอดโคตรอร่อย เนื้อไก่โคตรหนุบแล้วกรุบนิดๆ แล้วกลิ่นกับรสชาติไก่ไทยต้มโอ้โหคุณสุดยอด แล้วมัน top up ด้วยไอตัวน้ำจิ้มนี่โคตร the best หอมกลิ่นเต้าเจี้ยวแบบสับ แล้วรสชาติมันทั้งหวานทั้งเค็มแบบลุ่มลึกโคตรๆอ่ะยิ่งพอกินพร้อมไก่ไปแต่ละคำนะ กลับมาภาคนี่ยังขนลุกไม่หายอ่ะ และนี่คือร้านช้งไก่ไทยครับ อยู่ที่ท่าเรือท่ามะกากาญจนบุรีโคตรเต็มสิบให้สิบเอ็ดอ่ะคุณ